ตัวผมครับชื่อวิชัย ดำเรืองครับเป็นเกษตรกรจากจังหวัดพัทลุงครับเกษตรกรตัวเล็กๆที่ขึ้นมาบนเวทีระดับนี้ถือว่ายิ่งใหญ่สำหรับผมนะครับครับก็การทำสละนะครับผมทำสละตั้งแต่รุ่นพ่อครับตั้งแต่รุ่นพ่อทำมาเรื่อยๆจนมาถึงรุ่นผมจากการที่พ่อขายสละผลสดผมก็มาแปรรูปมารวมกลุ่มจาก พื้นที่10ไร่ครับรวมกลุ่มทั้งหมดทั้งจังหวัดพัทลุงครับเป็นประมาณ 4,000 ไร่ครับและก็รวมกลุ่มจาก เกษตรกรรายย่อยรับซื้อมานู่นนี่นั่นนะครับมาแปรรูปต่างๆนานาเพื่อส่งตลาดที่สูงขึ้นครับและก็พยายามต่อยอดให้เป็นแปรรูปที่หลากหลายมากขึ้นและก็ทำการตลาดให้ส่งถึงผู้บริโภคกินได้อย่างมีความสุขว่าสละที่สวนหรือที่สละที่พัทลุงครับจะทำในลักษณะปลอดสารพิษสารเคมีให้ได้ 100% นะช่วงที่ผ่านมาก็ได้ทำเป็นกระบวนการที่เอาของหลายๆท่านเป็นกระบวนการที่เพิ่ม ผลผลิต ตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจนมาถึงวันนี้เป็นกระบวนการที่ถือว่าสมบูรณ์และก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจและภาคภูมิใจที่สุดสำหรับเวทีนะครับขอบคุณครับ